ล้างน้ำปั่นหมาดทำตามได้ง่ายๆ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต่อจากคลิป อี พี ที่ สิบสาม คลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้แช่ผ้ากันไว้ค่ะ กด power เพื่อเปิดเครื่องค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งเวลากันนะคะ ตรงระดับน้ำปล่อยให้ไฟดับไว้ค่ะ แล้วก็ตรงเวลาซักเราจะกดไฟออกนะคะ ก็กดเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ อ่า พอมาอยู่เลข สามสิบ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งไฟก็จะดับค่ะ แบบนี้นะคะ ไฟจะต้องไม่ อ่า ไม่ติดนะคะ ส่วนเวลาล้างน้ำ อ่า เราจะตั้งไว้ที่ สาม ครั้งนะคะ เพื่อนๆก็กดเลือกไปที่เลขสามค่ะ อันนี้เดี๋ยวน้ำยาปรับผ้านุ่มเขาจะไหลลงมาน้ำสุดท้ายนะคะ เอ่อ ตรงที่ระดับการปั่นหมาดก็เลือกได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะเลือกการปั่นหมาดด้วยการกด เอ่อ Air Turbo เนี่ยนะคะ สามารถเลือกได้ เลือกได้เลยนะคะ แต่ว่า อ่า อาจจะเลือกเป็น สิบห้า หรือ สามสิบ นาทีแล้วแต่ตามต้องการ ถ้าซักผ้าห่มหรือว่าผ้าหนาๆก็สามารถเพิ่มได้เยอะค่ะ เอ่อ การกดปุ่ม Air Turbo เนี่ยเราสามารถกดได้แต่เวลาการปั่นหมาดตรงนี้ไฟต้องติดหนึ่งดวงนะคะ ถ้าดับหมดจะไม่ติด อ่า ลองกดให้ดูนะคะ อ่า จะไม่สามารถกดได้นะคะ อ่า เรากดไปแล้วนะคะ อ่า ไฟจะไม่ทำงานนะคะ โปรแกรมจะไม่ทำงาน พอเขาตั้งไว้แบบนี้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องกดเพิ่มไฟให้ติดนะคะ อ่า เราจะเลือกไปที่เลขเก้าค่ะ เก้านาทีนะคะ อ่า เมื่อเลขเก้าอย่างนี้ แล้วเราก็จะเลือกให้ปั่นหมาด เทอร์โบ เอ่อ ปั่นด้วย Air Turbo นะคะ ปั่นหมาดทรงพลังเพิ่มขึ้น ในที่นี้เราเลือก สิบห้า นาทีค่ะ ตรงนี้นะคะ เราได้เติมน้ำยาปรับผ้านุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับผ้านุ่มชนิดเข้มข้น เราจะผสมกับน้ำเปล่าเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าป้องกันการอุดตันนะคะ ที่ใต้ตัวเสาเนี่ยนะคะ ถ้าเข้มข้นมาก จะทำอาจจะทำให้ผ้าเราด่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะผสมน้ำเปล่าเข้าไปด้วยทุกครั้งนะคะ แต่ก็อย่าเติมให้เกินปีกตรงนี้นะคะ ปีกตรงที่เราชี้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ล้นหมดได้นะคะ อ่า ก็ปิดเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมากดเริ่ม เริ่มทำงานกันเลย อ่า ตรงนี้เดี๋ยวระบบเขาจะคำนวณระดับน้ำให้เราเอง เวลาซักเราไม่ต้องการไฟก็จะดับนะคะ การล้างสามครั้งค่ะ อ่า น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ อย่างที่บอกก็จะอยู่ที่น้ำสุดท้าย เดี๋ยวจะไหลลงที่น้ำสุดท้ายนะคะ อ่า กดเริ่มทำงานค่ะ อ่า นี่จะเป็นเวลาที่โชว์นะคะ ก็จะหนึ่งชั่วโมงยี่สิบหกนาทีนะคะ น้ำก็จะมีเติมเข้ามานะคะ ในเมื่อเรามีน้ำเก่าอยู่ในถังแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเรากดไว้ที่ระดับเจ็ด น้ำ น้ำกับผ้าก็เลยหนักเป็นพิเศษ เครื่องก็เลยคิดว่าเป็นระดับสิบ ดังนั้นเราจะเลือกใหม่ให้เป็นแค่ระดับเจ็ดนะคะ เลือกด้วยตัวเองได้เลยนะคะ กดเลือกไปที่เลขเจ็ดค่ะ จะเห็นว่าเวลาจะลดลงตามเวลาที่เรากดเลือกที่เป็นเลขเจ็ดนะคะ ลด ลดลงเลย ส่วนตรงนี้นะคะ อยู่ที่ สามสิบหก นาที น้ำยาปรับผ้านุ่มของเราได้ถูกเติมลงไปในน้ำสุดท้ายแล้ว เหลือการล้างน้ำแค่หนึ่งตามที่ชี้นะคะ เราก็จะปิดแล้วก็กดให้เขาทำงานต่อค่ะ ก็กดสตาร์ทนะคะ เครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เริ่มปั่น ปั่นหมาดแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เครื่องดับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูผ้ากันค่ะ ก็ปั่นแห้งเรียบร้อยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ฝากเพื่อนใหม่ช่วยกดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ